ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางที่ 43 กรุงเทพสุราษฎร์ธานีครับกำลังจะผ่าน สะพานดำข้ามแม่น้ำปราณบุรีครับ Special Express Rail Car Number 43 from Bangkok to สุราษฎร์ธานี
สวัสดีครับพบกับ NutSuwannate_Trains อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการถ่ายรถไฟในวันที่ 16 ตุลาคมครับมารับชมกันครับ
มาแล้ว
โดยในช่วงแรกผมอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำปราณบุรีนะครับก็กำลังจะมีขบวนรถขบวนที่ 43 ผ่านนะครับ ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เวลาต่อมาครับเวลา 14:18 น.ครับก็มีขบวนรถธรรมดาที่ 255 ธนบุรีหลังสวนครับกำลังจะผ่าน สะพานดำข้ามแม่น้ำปราณบุรีครับ Ordinary Train Number 255 from ธนบุรี to หลังสวน รถจากทำขบวนเป็นอัสตอมหมายเลข 4228 ครับแล้วผมก็มาต่อในช่วงเย็นที่บริเวณที่หยุดรถบ้านป่าไก่นะครับเวลา 17:37 น.ครับก็กำลังจะมีขบวนรถผ่านนะครับเป็นรถด่วนพิเศษทักษิณรัฐขบวนที่ 31 กรุงเทพหาดใหญ่ครับ Special Express Train Number 31 ทักษิณารัฐ from Bangkok to หาดใหญ่ Junction รถจากทองขบวนเป็น QSY หมายเลข 5207 ครับ
18:23 น.ผมอยู่ทาง ทิศใต้สถานีปากท่อครับก็ขบวนรถ ด่วนพิเศษที่ 37 นะครับด่วนทักษิณ และขบวนที่ 45 นะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกและปะดังเบซาครับกำลังจะผ่านสถานีปากท่อครับ Special Express Train Number 37 and 45 ทักษิณ From Bangkok to สุไหงโกลก and บาดังเบซา รถจักรทำขบวนเป็นรถจักร QSY หมายเลข 5210 ครับ